จั่วเข้าไปครับ
ไหมอ่ะถึงไหมอ่ะ
เดี๋ยวนั่นแหละ
ช่วงนี้
พวกกีนี้หมานครับ
อ่า
หมานมันเนี่ย
ไม่ได้ครับ <laughs> ช่วงนี้ไม่มาครับ
ได้ไหม
ไม่ถูกที่
แมคโครกับมันตอนแมคโคร
<laughs> ว้าวว้าวว้าว นั่นแหละนั่นแหละ โอ้ มานี่มานี่ โอ้โคตรปลาไหลเลยนี่ โอ้
อย่าวิ่งไปอย่าวิ่งไปให้เขาถ่ายก่อน
ย้ายไป ว้า โคตรปลาไหลเลยครับ
มาถ่ายลงอะไรอ่ะ
ลง Facebook ครับ โอ้โหเห็นปลาไหลไม่ได้เลยครับ ชอบจัดเลยอะ
เออทำไมเองไม่ลง ไม่มีโทรศัพท์โทรศัพท์ ไม่เอามาให้ หนูลง
ดูเรื่องเลยครับงานนี้เยอะจัดครับ ดับแนวมืด บอกเลย
บอกเลย
<laughs>
มันดับแนวตั้งแต่อันนี้แล้วที่จะมาถมแล้วแหละ
ว่าถ้าไม่เอานี่เสียดายจัดเลยนะ โคตรเยอะ นะยายเตรียมตัวฮะ
โอ
อู้
้
ปลาคอไง ยาย
ปลาคอกับไรปลาไหลกับไร
จับเลยยาย โอ้ยายชาตินี่มันเลยครับ เต็มถุงปุ๋ยแล้วมั้ง ยายดูหน่อย
ได้ดู
โอ้ ดูดิ อาญาสินเลยวะ
อะไร
<laughs>
มาเลยโอ้มา ไป
จับเกียร์ไปให้ป้าอ้าว เกียร์หาย
เชียร์ตำปาดนะ
จับเกียร์ตำปาไปให้ป้า
เดี๋ยวจะโกยดินลงไปข้างล่างแล้วก็ปั้นคูตรึบเรียบร้อยครับแล้วก็เอาดินมาถมครับ
เราแจก
ว่างบแกไม่พอ
ปูนอีกแล้ว